ถ้าตามพุทธประวัติที่กล่าวกันมา เขาก็ถูกเรียกว่ามารศาสนานั่นแหละ ทั้งทำให้หมู่สงฆ์แตกแยก ทั้งวางแผนฆ่าพระพุทธเจ้า สุดท้ายก็โดนธรณีสูบไป
สิกขาปัจจขามิ ท่านทั้งหลายโปรดจำเอาไว้
แต่จากที่นักศาสนาวิทยาเขาวิเคราะห์กันในยุคหลังๆ ว่าความจริงแล้วเขาแค่ไม่เห็นด้วยกับวิธีของพระพุทธเจ้า เพราะคิดว่ามันหย่อนยานจนเกินไป และจะมีแต่นำมาซึ่งความเสื่อมแก่ศาสนาพุทธในอนาคต
เชีย แม่งก็แค่ทฤษฎีสมคบคิดป่าวะ
ใช่ แต่ปัญหามันอยู่ที่ว่า ดันมีคนเชื่อในแนวคิดนี้สิ คนที่คิดว่าทุกวันนี้ศาสนามันตกต่ำ เพราะความไม่เคร่งครัดของพระพุทธเจ้าตั้งแต่แรก จึงอ้างว่าเป็นตัวแทนของเขา ออกมาจัดการพวกพระเลวๆทั้งหลาย เพื่อไม่ให้เป็นเยี่ยงอย่าง
มันไม่ต้องตัดจูพาด้วยวะ มันเหี้ยสัตว์
ก็ถ้าดูจากวีรกรรมของเหยื่อนะ
มีผู้หญิงมาหาประจำขับรถเบนซ์พากันออกไป ซุกเมียไว้แน่ๆเลยเคยแจ้งหน่วยงานไหนก็ไม่มีใครสนใจ ไม่คิดว่าจะมีพระเร็วๆอย่างนี้ ชาวบ้านกลัวบาป แต่พระทำบาปเสียเอง พระเร็วๆอย่างเงี้ย ตายไปได้ก็ดี สาธุพระศาสนาจะได้สูงขึ้น
พระมั่วสีกา ก็เลยโดนตัดอวัยวะเพศ มึงดูเซเว่นมากไปปะวะ
กูไม่ทำแล้วไม่ทำแล้วไม่อย่า
สิ่งที่น่ากลัวต่อจากนี้ คือผู้คนที่ยังไงก็ต้องการที่พึ่งทางใจ เพียงแต่เขาจะไม่เชื่อในศาสนาพุทธแบบเดิมอีกต่อไปแล้วต่างหาก
อ๋อ แล้วมันก็เลยทิ้งชื่อศาสดาของแม่ง ไว้บนร่างเหยื่อเป็นที่ระลึก